สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปการไฟฟ้านครหลวงเขตพระนครทรงเปิดพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย เอ็ม บี เอ Spark เดิมเป็นสำนักงานใหญ่แห่งแรกของการไฟฟ้านครหลวงและเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นโบราณสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์การไฟฟ้าไทยมีอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย เอ็ม บี เอ Spark สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าเพื่อวิถีชีวิตมหานครที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตภายใต้ภารกิจ Back to the Future Journey ย้อนรอยประวัติศาสตร์ไฟฟ้าไทยสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะในอนาคต จุดประกายให้เกิดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ตลอดจนก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเสริมคุณค่าทางประวัติศาสตร์สังคมและประเทศชาติและต่อยอดสู่การพัฒนาความรู้เพื่ออนาคตของประเทศ ภายในแบ่งเป็นสามชั้นบอกบอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์กิจการไฟฟ้าไทยการออกแบบจัดแสดงใช้เทคนิคที่หลากหลายทั้งวัตถุศิลปกรรมโมเดล Immersive แสงสีประกอบดนตรีร่วมสมัยและแอปพลิเคชันเพื่อสื่อสารกับผู้ชมทุกวัย ชั้นที่หนึ่งจัดแสดงการอนุรักษ์และบูรณะอาคารพร้อมบริเวณ Spark Zone เล่าเรื่องราวแสงแห่งอนาคต Symphony of Light ที่นำเสนออนาคตพลังงานและนวัตกรรม Smart City ชั้นที่สองแสงแห่งความยั่งยืน Sustainable Electric Light ถ่ายทอดการพัฒนากิจการไฟฟ้าไทยการก่อตั้งการไฟฟ้านครหลวงและเรื่องราวผู้ว่าการในอดีตส่วนชั้นที่สามบอกเล่าเรื่องราวแสงแรกแห่งสยาม First Electric Light in Siam ช่วงประวัติศาสตร์ก่อนมีไฟฟ้าใช้จนถึงจุดกำเนิดกิจการไฟฟ้าและโรงไฟฟ้าวัดเลียบซึ่งจะเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม
เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหอรัษฎากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงเป็นประธานที่ปรึกษาของพิพิธภัณฑ์ผ้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าอาคารพิพิธภัณฑ์ผ้าทรงเปิดนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการอนุรักษ์และส่งเสริมการแต่งกายแบบไทยและเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยพระราชนิยมให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ความเป็นมาตระหนักถึงคุณค่าและเกิดแรงบันดาลใจในการร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับสหรัฐอเมริกาและประเทศต่างๆในทวีปยุโรปทรงตระหนักว่าการปรากฏพระองค์ในฐานะพระราชินีแห่งราชอาณาจักรไทยเปรียบเสมือนตัวแทนของคนทั้งชาติแต่ในขณะนั้นสตรีไทยยังไม่มีการแต่งกายที่เป็นแบบแผนและแสดงเอกลักษณ์ของชาติที่ชัดเจนจึงมีพระราชดำริให้จัดทำเครื่องแต่งกายที่สะท้อนความเป็นไทยอย่างงดงามและมีความร่วมสมัย ด้วยพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ธรรมเนียมการแต่งกายแบบไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้เชี่ยวชาญศึกษารูปแบบการแต่งกายของสตรีไทยในราชสำนักโบราณประยุกต์เข้ากับเทคนิคการตัดเย็บแบบสมัยใหม่และส่งออกแบบชุดไทยที่สวมใส่ได้สะดวกเหมาะสมกับยุคสมัยยังคงความสง่างามและเอกลักษณ์ไทยไว้อย่างกลมกลืนต่อมาฉลองพระองค์ชุดไทยดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันในชื่อชุดไทยพระราชนิยมและกลายเป็นต้นแบบชุดประจำชาติของสตรีไทยในปัจจุบัน ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปห้องจัดแสดงหมายเลขหนึ่งทอดพระเนตรนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำเสด็จพระราชดำเนินและกราบบังคมทูลรายงานซึ่งจัดแสดงฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบตั้งชื่อชุดตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆประกอบด้วยชุดไทยเรือนต้นนิยมสวมใส่ในโอกาสงานลำลองที่ไม่เป็นพิธีการเป็นเสื้อคอกลมตื้นไม่มีขอบผ้าซิ่นเป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมแขนกระบอกสามส่วนชุดไทยจิตรลดานิยมสวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งน้อยๆผ้าซิ่นเป็นผ้าไหมมีลายขวางหรือไหมเกลี้ยงหรือมีเชิงแขนกระบอกความยาวจรดข้อมือ ชุดไทยอมรินทร์นิยมสวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งใช้ผ้าไหมยกดอกที่มีทองแกมหรือยกทองทั้งตัวชุดไทยบรมพิมานนิยมสวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการระดับสูงในเวลากลางวันหรือค่ำเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งใช้ผ้ายกไหมยกทองมีเชิงหรือยกทองทั้งตัว ชุดไทยดุสิตนิยมสวมใส่ในโอกาสงานพิธีตอนกลางคืนใช้แทนชุดราตรีแบบตะวันตกเป็นเสื้อคอกลมกว้างไม่มีแขนใช้ผ้ายกไหมหรือยกทอง ชุดไทยจักรีนิยมสวมใส่ในโอกาสพิธีการสำคัญตอนค่ำเป็นเสื้อเปิดไหล่ข้างหนึ่งใช้สบายห่มแบบเฉียงและใช้ผ้ายกมีเชิงหรือยกทั้งตัว ชุดไทยศิวาลัยนิยมสวมใส่ในโอกาสพิธีการที่มีหมายกำหนดการใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งผ่าหลังติดซิปห่มสบายกรองทองทับเสื้ออีกทีหนึ่งใช้สิ้นไหมหรือยกทอง และชุดไทยจักรพรรดินิยมสวมใส่ในโอกาสงานพิธีอย่างเป็นทางการตอนค่ำห่มสบายสองชิ้นชั้นแรกเป็นสบายทึบชั้นที่สองเป็นสบายปักดิ้นทองใช้สิ้นไหมหรือยกทอง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถณห้องจัดแสดงหมายเลขสองเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่พระราชกรณียกิจผ่านฉลองพระองค์ในช่วงเวลาต่างๆโดยได้นำฉลองพระองค์ชุดใหม่มาจัดแสดง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ภายในร้านพิพิธภัณฑ์ที่นำลวดลายจากฉลองพระองค์ในนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมมาจัดทำเป็นที่คาดผมผ้าไหมร่มหมวกกรอบรูปไม้ลงทองหมอนปักผ้าไหมพัดผ้าพันคอและกระเป๋ารูปทรงต่างๆทั้งนี้นิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไปในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเปิดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ สี่สิบหก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเสด็จไปหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเขตพระนครในการพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ สี่สิบหก แบ่งการประกวดเป็น สาม ประเภทคือจิตรกรรมไทยแบบประเพณีผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองบัวหลวงได้แก่ลดทิฐิพญานันโทปนันทนาคราชของนายบัณฑิตวรรณุกูล จิตรกรรมไทยแนวประเพณีผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองบัวหลวงได้แก่ศรัทธาอันเข้มแข็งณแยกราชประสงค์ของนายวัชรนนท์แสนวิเศษและจิตรกรรมร่วมสมัยผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองบัวหลวงได้แก่ลมหายใจของธรรมชาติของนายสิทธิพลเลาะชัยสงฆ์ โอกาสนี้ทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งมูลนิธิบัวหลวงร่วมกับมูลนิธิหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืนถาวรตลอดจนสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ที่มีทักษะแนวคิดและความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานด้านจิตรกรรมเพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพและมีคุณค่าและแสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน นอกจากนี้คณะกรรมการได้คัดเลือกผลงานที่ได้รับรางวัลและผลงานอื่นๆเข้าร่วมแสดงรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก ภาพ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงได้จนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันยกเว้นวันพุธ หลังจากนั้นจะนำผลงานดังกล่าวไปจัดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงสัญจรที่จังหวัดสงขลาต่อไป แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรฉบับที่สี่ ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหทัยและทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่าคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระปัปผาสะหรือปอดและพระวักกะหรือไตมาโดยตลอด คณะแพทย์ตรวจพบการติดเชื้อเป็นครั้งคราวซึ่งได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะเพื่อรักษาพระอาการติดเชื้อดังกล่าวตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา คณะแพทย์ตรวจพบว่าทรงมีการติดเชื้อที่รุนแรงและเข้าในกระแสพระโลหิตทำให้ต้องถวายพระโอสถปฏิชีวนะหลายขนานร่วมกันรวมทั้งถวายพระโอสถกระตุ้นความดันพระโลหิตเพื่อรักษาความดันพระโลหิตให้คงที่ คณะแพทย์ยังคงถวายการรักษาอย่างเต็มที่และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนเฝ้าพระราชทานสัมภาษณ์ณศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวังโดยมีพระดำรัสถึงการจัดนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมในฐานะทรงเป็นประธานที่ปรึกษาของพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งฉลองพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบางองค์ไม่เคยจัดแสดงที่ใดมาก่อน
ขอเชิญสตรีไทยทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ น้องๆ แอล จี บี ที คิว พี่ๆ แอล จี บี ที คิว ทุกท่านที่มีจิตใจเป็นหญิงนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่อยู่วงการแฟชั่นและไม่แฟชั่น คนไทยที่ทุกทุกอายุทุกท่านเลย ก็อยากเชิญชวนให้ใส่ชุดไทยทั้ง แปด แบบที่พระราชนิยมทั้ง แปด แบบอย่างภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ใส่ให้มีความเข้าใจ ใส่ให้คนรู้ทั่วโลกว่านี่เรามาจากประเทศไทย แล้วเราใส่อย่างถูกต้องตามหลักที่ทรงพระราชทานและออกแบบ คัตติ้งถูก เล้งถูก ทุกอย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องสี เรื่องการทอ ก็เป็นที่แล้วแต่ทุกคนจะ เขาเรียกอะไรอะ สรรหา
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวสุชาตาช่วงศรีมิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า และคณะเฝ้าสำนึกในพระกรุณาธิคุณในโอกาสที่โปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญช่อดอกไม้และเครื่องแต่งกายพระราชทานไปมอบให้แก่นางสาวสุชาตาช่วงศรีเพื่อแสดงความยินดีในฐานะตัวแทนประเทศไทยที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเป็นครั้งแรกได้ครองตำแหน่งมิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้าจากผู้เข้าแข่งขันกว่า หนึ่งร้อยแปด ประเทศทั่วโลกสำหรับการประกวด Miss World เป็นการประกวดนางงามระดับนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก่อตั้งขึ้นในประเทศอังกฤษโดยนายเอริกมอลลี่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อเชิดชูความงามอย่างมีคุณค่าและทำประโยชน์ให้กับสังคมภายใต้โครงการ Beauty with the Purpose ความงามที่มีจุดประสงค์เพื่อมุ่งเน้นไปที่งานการกุศลของผู้เข้าประกวด องคมนตรีเป็นประธานการประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจร นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเดินทางไปศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
นะคะ อีกงานหนึ่งอยู่
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อศึกษาวิจัยพัฒนาสภาพดินเปรี้ยวที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรไม่ได้ให้กลับมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้อีกเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จในเรื่องป่าพรุเสื่อมโทรมสะสมดินเปรี้ยวแกล้งดินอย่างเดียวพัฒนาได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้เยี่ยมชมแปลงสาธิตร่วมปลูกไม้ผลที่แปลงรวบรวมพันธุ์หญ้าแฝกสายพันธุ์บริสุทธิ์ ยี่สิบแปด สายพันธุ์ให้เป็นแหล่งอนุรักษ์เรียนรู้การใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดิน
ในการผลิตและส่งเสริมพันธุ์สัตว์พระราชทานให้กับโรงเรียนผลิตและส่งเสริมเป็นศูนย์ที่ห้านะคะของพระองค์ท่านนะคะ
ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคมนี้ มีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.ศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง หก แห่งและศูนย์สาขาเข้าร่วมประชุมเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับฟังข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะที่จำเป็นตลอดจนการศึกษาดูงานที่ศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธรหรือป่าพรุโต๊ะแดงที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลกอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเข้าร่วมงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะแสดงองค์ความรู้และผลงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองรวมถึงหน่วยงานและเกษตรกรเครือข่าย ขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือไวโป้ถวายรางวัลความเป็นเลิศทางด้านการสร้างสรรค์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการสนองงาน แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระราชทานแนวพระดำริ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศ ทุกวัย และทุกโอกาส ให้หน่วยงานภาครัฐของไทยนำไปขับเคลื่อนและขยายผล บูรณาการองค์ความรู้จากภูมิปัญญาพื้นถิ่น ก่อเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานร่วมสมัยเป็นสากล ตามแนวพระดำริ Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายพื้นถิ่นจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ที่สะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของประเทศไทย ทำให้ผ้าไทยมีความทันสมัย โดดเด่นในโลกยุคใหม่ได้อย่างภาคภูมิ อันเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนคนไทย พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน แบบผ้าลายพระราชทานจำนวน สิบแปด ลาย เช่น ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ผ้าบาติกลายปาเต๊ะร่วมใจเทิดไทยเจ้าหญิง ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา เป็นต้น พระราชทานให้แก่ช่างหัตถกรรมไทยและกลุ่มทอผ้าทั่วประเทศ นำมาซึ่งการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนอย่างทั่วถึง ยังผลให้ประสบนิกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ทรงเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการพัฒนาต่อยอดและเผยแพร่คุณค่ามรดกแห่งวัฒนธรรมไทย สู่ผลงานหัตถศิลป์ร่วมสมัยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ผลงานของพระองค์ได้รับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบสาม ฉบับ เป็นงานลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ และเครื่องหมายการค้า เป็นแรงบันดาลใจและต้นแบบให้ประชาชนคนไทย ตระหนักในความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญา ด้วยพระปรีชาสามารถด้านทรัพย์สินทางปัญญาดังกล่าว ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก World Intellectual Property Organization ไวโป ขอพระราชทานถวายรางวัล ความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์ ไวโป Award for Creative Excellence เพื่อแสดงถึงพระวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ อันเป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติ ในด้านทรัพย์สินทางปัญญา ทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของพระอัยกาและพระปิตุฉา ซึ่งไวโป้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสูงสุดดังกล่าวมาก่อนหน้านี้
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ